ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่หกร้อยเก้าสิบเจ็ด ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวถามากศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์ เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถสิบ งดเว้นจากอกุศลกรรมบถสิบ เจริญบารมีสิบ เจริญบุญญกิริยาวัตถุสิบ เจริญโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ดประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ ในขณะนี้เราศึกษาในเรื่องของมหาภูตรูป คือธาตุสี่ อันประกอบด้วยธาตุดินน้ำไฟลม ซึ่งธาตุเหล่านี้เป็นที่ตั้งของรูปทั้งปวง และธาตุเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นของใหญ่ เป็นสภาพเหมือนกับมหาภูต เป็นเพราะจำต้องบริหารมาก มหาภูตเหล่านี้มีวิการมาก ทั้งที่เป็นอุปาทินกะก็ดี อนุปาทินกะก็ดี ซึ่งเป็นสิ่งที่มีวิการแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ ดังที่เราศึกษากันไปแล้ว ในอุปาทินกะรูปนั้น ปรากฏในเวลาที่ธาตุต่างๆกำเริบ นั้นหมายถึงมีความแปรปรวนเกิดขึ้นในรูปนั้นๆ เช่นเมื่อไหร่ก็ตามที่ธาตุดินเปลี่ยนแปลง ธาตุอีกสามธาตุก็มีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย ซึ่งในยะตรงนี้อยากจะอัญเชิญพระสูตรที่สำคัญอย่างยิ่งที่กล่าวในเรื่องของอสรพิษร้าย คืออาสีวิสสูตร จากอาสีวิสวรรคในสังยุตตนิกายสรายตนวรรคมาเพื่อศึกษาร่วมกันค่ะ อาสีวิสสูตรว่าด้วยอสรพิษสี่จำพวกในข้อสามร้อยเก้าข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี กรุงสาวัตถี ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหมือนอย่างว่ามีอสรพิษสี่จำพวก มีเดชกล้า พิษร้าย ถ้ามีบุรุษรักชีวิต ผู้ไม่อยากตาย รักสุข เกลียดทุกข์มา ชนทั้งหลายพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า ท่านบุรุษ อสรพิษสี่จำพวกนี้ มีเดชกล้า พิษร้าย ท่านพึงปลุกให้ลุกตามเวลา ให้อาบน้ำตามเวลา ให้กินอาหารตามเวลา ให้เข้าสู่ที่อยู่ตามเวลา เวลาใดอสรพิษทั้งสี่จำพวกนี้ ตัวใดตัวหนึ่งโกรธขึ้น เวลานั้นท่านก็จะพึงถึงความตาย หรือถึงทุกข์ปางตาย กิจใดที่ท่านควรทำ ก็จงทำกิจนั้นเสีย ฟังมาถึงแค่ตรงนี้ เราเคยคิดไหมคะว่าไม่มีเราอยู่ตรงไหนเลย แต่แท้จริงแล้ว งูพิษสี่ตัวนั้นประกอบกันขึ้นเป็นรูปกายเหล่านี้ และเจ้างูพิษทั้งสี่ตัวนี้ ไม่ใช่ว่าจะอยู่กันได้ด้วยดีนะคะ หากเราค่อยสังเกตบ่อยๆ เราจะเห็นว่ามันมีความแปรปรวนอย่างมาก เพียงแต่ว่าด้วยอำนาจบุญที่มีอยู่นั่นเอง จึงพอที่จะประคับประคองให้มันเป็นไปได้ ดังที่ท่านกล่าวตรงนี้ไว้อย่างชัดเจนนะคะว่าเจ้างูพิษทั้งสี่ตัวนี้เราต้องบริหารอย่างมากเหลือเกินนะคะคือปลุกให้ลุกตามเวลาถ้าไม่ลุกตามเวลาบ่อยๆเป็นอย่างไรล่ะคะนอนมันทั้งวันทั้งคืนความเสียหายก็จะเกิดขึ้นกับรูปกายเหล่านี้ก็คือเจ้างูพิษเหล่านี้มันก็จะเริ่มอารวาสใช่ไหมคะธาตุไฟในกายนี้จะเริ่มมีการกำเริบโดยเฉพาะไฟที่เป็นไฟช่วยย่อยใช่ไหมคะมันก็จะเริ่มอาการแล้ว ปล่อยน้ำย่อยออกมาก็คือธาตุไฟนั้นเองและจะมีผลต่อไส้ใหญ่นะคะซึ่งตั้งแต่หลุมคอไปจนถึงทวารหนักรวมถึงในยุคปัจจุบันที่เรียกว่ากระเพาะลำไส้ต่างๆค่ะ ซึ่งนั้นหมายถึงว่าความพินาศก็จะค่อยๆเกิดขึ้นและธาตุไฟในกายทั่วร่างกายก็จะกำเริบขึ้น เพราะเมื่อไม่ลุกนานๆความร้อนในกายก็จะเกิดขึ้นหรืออะไรอีกล่ะก็กระเพาะปัสสาวะก็จะเต็มด้วยน้ำก็จะมีความเดือดร้อนนั้นก็คืออาโปก็จะกำเริบธาตุดินที่อยู่ในลำไส้ใหญ่ก็เริ่มมีความแปรปรวนเพราะต้องมีการกำจัดออกและหากไม่กำจัดออกตามเวลาบ่อยๆปล่อยสะสมอยู่นานๆธาตุไฟในกายก็จะกำเริบขึ้นนั้นก็คือจะเกิดอาการป่วยไข้สิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นความปกติของมหาภูตทั้งสี่ตัวซึ่งจะแปรปรวนอยู่ตลอดเวลา แค่ไม่ปลุกให้ลุกตามเวลาก็จะก่อปัญหามากมายถ้ากล่าวโดยรวมแล้วถ้างูพิษตัวใดตัวหนึ่งกัดอีกสามตัวก็จะรุมกัดด้วยมันจะมีความแปรปรวนด้วยเหตุนี้นะคะต้องตกเป็นทาสมันดังที่กล่าวแล้วนั่นเองคือปลุกให้ลุกตามเวลาให้อาบน้ำด้วยไม่ให้อาบน้ำเดี๋ยวตัวจะร้อนและในที่สุดความร้อนในกายก็สะสมทำให้เกิดอาการเป็นไข้ให้กินตามเวลานะถ้าไม่ให้กินตามเวลาธาตุไฟที่อยู่ในกระเพาะนั้นล่ะจะกำเริบจะกัดอวัยวะเหล่านั้นให้เกิดความพินาศเห็นไหมคะว่ามันไม่เคยปราณีด้วยเหตุนี้ถ้าตัวใดตัวหนึ่งโกรธขึ้นมาเช่นไอ้งูปากไม้โกรธขึ้นมาทำให้ร่างกายนั้นแข็งทื่อขึ้นมาแน่นอนค่ะในลำดับต่อไปอะไรจะเกิดขึ้นก็ธาตุไฟในกายนั่นละค่ะจะเพิ่มขึ้นมาเเรื่อยๆธาตุน้ำที่ไม่สามารถหมุนวนไปมาได้ก็จะไปเอิบอาบซึมซาบในส่วนของอวัยวะต่างๆเมื่อซึมซาบนานๆธาตุไฟที่รุนแรงขึ้นก็จะทำให้เกิดการแตกผลิของส่วนนั้นๆดังที่เรารู้กันอย่างดีพอสมควรเชียวละโดยเฉพาะเมื่อมีผู้ใหญ่ที่เป็นอย่างนี้เราก็จะพบว่าเมื่อท่านนอนนิ่งอยู่นานๆก็จะเกิดแผลกดทับนั้นคือธาตุไฟกำเริบธาตุลมก็เล่นงานต่อทำให้อวัยวะส่วนนั้นฉีกขาดออกมาและค่อยกระจายออกแผ่กระจายไปเรื่อยๆจนในที่สุดก็เป็นแผลเวอะหวะทั่วกายหากไม่มีการดูแลเอาใจใส่พลิกไปพลิกมาเพราะเจ้างูทั้งสี่ตัวก็จะเปลี่ยนแปลงแปรปรวนกันกัดนะคะในที่สุดนั้นอสรพิษทั้งสี่ตัวกัดจนถึงซึ่งความตายแล้วเป็นอย่างไรล่ะคะหากไม่ทำปริญญาในรูปธรรมและนามธรรมเหล่านี้ก็ไปสู่ภพใหม่อีกหากไม่ได้ทำกิจเข้าถึงอรหัตผลและเข้าสู่อนุปาทาปรินิพพานเหตุปัจจัยที่ยังมีอยู่หมุนไปอยู่ด้วยเหตุแห่งตัณหาอุปาทานภพคือกรรมภพที่เป็นบุญหรือเป็นบาปต้องนำไปสู่อุบัติภพคือมีชาติใหม่มีมหาภูตทั้งสี่ตัวโดยไม่สามารถจะรู้เลยว่านั้นคืองูทั้งสี่ตัวนี้คือความประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นที่ทรงตรัสเอาไว้อย่างชัดเจนว่าเมื่อกระแสแห่งธรรมะยังหมุนไปอยู่อันประกอบด้วยอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมีเพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมีเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมีเพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะจึงมีเพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมีเพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมีเพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมีเพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปาทานจึงมีเพราะอุปาทานเป็นปัจจัยภพจึงมีเพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมีเพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัสและอุปายาสจึงมีนี้กระแสของการไปสู่ภพใหม่ ไปสู่มหาภูตใหม่ซึ่งก็คือลักษณะเดิมๆไม่ว่าจะไปสู่สุคติหรือทุกขติ มหาภูตรูปก็มีลักษณะเดิมธาตุดินก็เข้มแข็งหยาบหนักเหมือนเดิมธาตุน้ำก็เอิบอาบซึมซาบธาตุไฟก็ร้อนเย็นธาตุลมก็พัดไหวหรือตึงไหวอยู่เหมือนเดิมแล้วเราไม่เร่งศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนที่ทรงให้กำหนดรู้ในทุกขอริยสัจเหล่านี้ที่เกิดตามเหตุตามปัจจัยด้วยการทำปริญญาสามให้บริบูรณ์จึงจะพ้นจากเจ้างูร้ายทั้งสี่ตัวได้ในข้อสามร้อยสิบดูก่อนภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นบุรุษนั้นกลัวอสรพิษทั้งสี่จำพวกนั้นจึงหนีไปในที่อื่นชนทั้งหลายพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่าท่านบุรุษมีเพชฌฆาตผู้เป็นข้าศึกอยู่ห้าคนได้ติดตามท่านมาพบท่านในที่ใดก็จะฆ่าท่านเสียในที่นั้นกิจใดที่ท่านควรทำก็จงทำกิจนั้นเสีย ก็จะเห็นได้ในหัวข้อนี้ใช่ไหมคะว่าเมื่อเริ่มรู้ว่าอสรพิษทั้งสี่ตัวนั้นมีพิษโหดร้ายรุนแรงและมีผลทำให้ถึงตายได้หรือถึงความพินาศปางตายก็เริ่มหนีแต่หนีพ้นไหมล่ะคะเพราะมีอะไรอีกก็เพราะมีเพชฌฆาตซึ่งมีอยู่ถึงห้าคนทีเดียวคอยติดตามฆ่าอยู่ซึ่งในที่นี้ท่านก็จะกล่าวในภายหลังคืออุปทานขันธ์ห้านั้นเองนะคะก็หนีจะพ้นไหมหากไม่มีการศึกษาอย่างละเอียดถี่ถ้วนตั้งแต่รูปธรรมที่หยาบที่สุดคือมหาภูตรูปแล้วเราจะหนีพ้นข้าศึกอีกห้าคนได้ไหมซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะหากไม่เห็นมหาภูตด้วยความเป็นมหาภูตแล้วก็คงจะไม่ใช่ที่จะรู้ความจริงในนามธรรมอีกสี่คือเวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณในที่นี้ท่านจึงกล่าวในเรื่องของอสรพิษคือมหาภูตรูปขึ้นมาก่อนเลยในข้อสาม ร้อยสิบเอ็ด ครั้งนั้น บุรุษนั้นกลัวอสรพิษทั้งสี่จำพวก และกลัวเพชฌฆาตผู้เป็นข้าศึกห้าคนนั้น จึงหนีไปในที่อื่น ชนทั้งหลายพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า ท่านบุรุษมีเพชฌฆาตคนที่หก ซึ่งเที่ยวไปในอากาศ เงื้อดาบติดตามท่านมา พบท่านในที่ใดก็จะตัดศีรษะของท่านเสียในที่นั้น กิจใดที่ท่านควรทำก็จงทำกิจนั้นเสีย เมื่อมีงูพิษสี่ตัวแล้ว ก็มีอุปทานขันธ์ห้า ซึ่งรวมเจ้างูพิษสี่ตัวในรูปธรรม เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ตัวที่หกนี้สิร้ายกาจเที่ยวไปในอากาศ คอยติดตามข้า เราไม่รู้จักเลยใช่ไหมคะ เพราะเจ้าตัวนี้ดูเหมือนเป็นมิตรเป็นเพื่อน นำมาซึ่งความรู้สึกว่าได้ดังหวังย่อมเป็นสุขในอารมณ์ที่ปรารถนานั้นๆตลอดมา แต่หารู้ไม่ว่าตัวนี้ล่ะคือความพึงพอใจในอารมณ์ต่างๆ ในทวารทั้งหกนั้นย่อมเป็นปัจจัยสู่ภพทั้งปวง ไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น เราจะไม่มีวันรู้จักตัวนี้เลย และไม่รู้เลยว่าเป็นเหตุแห่งมหาภูตรูปในภพต่างๆ เป็นเหตุแห่งอุปทานขันธ์ห้า อันเป็นที่มาของความทุกข์ทั้งปวงที่มีอยู่ในสังสารวัฏ ซึ่งพูดว่าที่มีอยู่ในสังสารวัฏนั้นก็ไม่ได้เกินจริงอะไรเลย ก็เพราะว่าการเกิดอันหาเบื้องต้นที่กำหนดรู้ไม่ได้นั้นจะบอกว่าไปสู่สุคติทุกภพทุกชาติ ย่อมเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่เราเห็นคนขาขาดแขนขาด เนื้อตัวรุงริ่ง เป็นแผลเวอะหวะไปทั้งตัว สิ่งเหล่านี้ ก็เคยเป็นมาแล้ว และจะเป็นหากไม่แทงตลอดอริยสัจให้ได้ นั้นก็หมายถึงว่าไม่พึงกล่าวถึงเป็นมนุษย์ที่พิกลพิการ เพราะการไปสู่อบายสี่นั้นย่อมมีเป็นปกติดังที่มีในพระสูตรที่พระองค์ช้อนฝุ่นด้วยปลายพระนขาแล้วตรัสว่า บุคคลที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์นั้นเท่ากับฝุ่นในปลายพระนขาซึ่งสั้นมากส่วนที่เหลือนั้นไปสู่อบายฟังอย่างนี้แล้วเราก็คงจะสำนึกว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นเป็นความยากและการที่จะได้พบพระธรรมคำสอนอันประเสริฐที่บริบูรณ์อยู่นี้เพื่อน้อมมาศึกษาและปฏิบัติตามในการที่จะให้เห็นทุกโทษของมหาภูตรูปรวมทั้งอุปาทานขันธ์ห้าทั้งหมดและให้เห็นภัยในฉันทราคะก็คือความพึงพอใจในอารมณ์ต่างๆนั้นย่อมเป็นที่ตั้งแห่งการมีตาหูจมูกลิ้นกายและใจซึ่งมีความแปรปรวนเป็นธรรมดาไม่สามารถตั้งอยู่ในสภาพเดิมๆได้เป็นทุกข์และหาสาระแก่นสารมิได้ตลอดสังสารวัฏอันหาเบื้องต้นที่กำหนดรู้ไม่ได้ควรแล้วอย่างคะที่จะฝึกฝนในการปรุงแต่งสมาธิให้มีกำลังกล้าเจริญวิปัสสนาก้าวไปสู่ความพ้นจากทุกข์ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันด้วยสัจจวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ